เช้าวันใหม่มีหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ชื่อบวรวิทย์ เขาเป็นหนุ่มน้อยดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เขาไปสมัครงานในตำแหน่งผู้จัดการที่บริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง เขาผ่านการสอบสัมภาษณ์ในรอบแรก เหลือแต่สอบสัมภาษณ์กับผู้จัดการใหญ่อีกด่าน เมื่อผู้จัดการใหญ่ได้อ่านประวัติของบวรวิทย์ ก็ต้องประหลาดใจ เพราะประวัติการเรียนดีมาก เขาได้อันดับหนึ่งมาตลอด ตั้งแต่เรียนมัธยมจนถึงปริญญาโท ในวันสัมภาษณ์รอบสุดท้าย ผู้จัดการใหญ่จึงถามบวรวิทย์ว่า ผมอ่านประวัติการศึกษาของคุณหมดแล้ว คุณได้รับทุนเรียนฟรีหรือเปล่าครับ เปล่าครับ บวรวิทย์ตอบ พ่อของคุณเป็นคนจ่ายค่าเทอมให้ ใช่หรือเปล่า เปล่าครับ พ่อผมเสียตั้งแต่ผมอายุได้หกขวบแม่ผมเป็นคนจ่ายค่าเทอมให้ผมทั้งหมดครับ แม่ของคุณทำงานในบริษัทอะไรถึงมีรายได้ส่งเสียคุณเรียนสูงขนาดนี้ แม่ผมรับจ้างซักผ้าครับ เมื่อผู้จัดการใหญ่ได้ฟัง ไหนผมขอให้เธอยื่นมือทั้งสองข้าง ออกมาให้ผมดูหน่อยสิ แต่เมื่อเห็นมือที่สะอาดสะอ้านของบวรวิทย์ ผู้จัดการได้ถามขึ้นว่า คุณเคยซักผ้าให้แม่ของคุณหรือเปล่า บวรวิทย์พูดไม่เคยครับ แม่บอกให้ผมตั้งใจเรียนอย่างเดียว และแม่ผมก็ซักผ้าได้เร็วกว่าผมมาก ผู้จัดการใหญ่จึงบอกแก่บวรวิทย์ว่า ผมมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งวันนี้ เมื่อคุณกลับถึงบ้านขอให้คุณล้างมือให้แม่ของคุณสักครั้ง แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาหาผม ถึงแม้บวรวิทย์จะรู้สึกงงกับข้อเสนอของผู้จัดการใหญ่ แต่เขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะพรุ่งนี้เขาจะได้งานที่ดีทำแล้ว เมื่อเขากลับไปถึงบ้านเขาเห็นแม่ของเขากำลังซักผ้ากองโตอยู่ มันเป็นภาพที่เขาเห็นประจำจนชินตา จึงพูดกับแม่ขึ้นว่า วันนี้ผมไปสัมภาษณ์มา ผู้จัดการใหญ่บอกให้ผมกลับมาบ้าน ขอให้ผมล้างมือให้แม่ ผู้เป็นแม่รู้สึกกระดากใจ แต่ก็ยื่นสองมือให้ลูกล้างเมื่อบวรวิทย์เห็นมือของแม่ก็รู้สึกตกใจ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นมือของแม่ที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของบาดแผล เขาก้มหน้าและจับมือของแม่ไว้แน่น บวรวิทย์ถึงกับน้ำตาไหล และเมื่อเขาได้เอามือของแม่จุ่มลงไปในถังน้ำ แม่ก็สะดุ้งชักมือขึ้นเป็นจังหวะหนึ่ง เมื่อเขาดูให้ดีก็พบว่ามือของแม่เขามีบาดแผลอยู่แผลหนึ่งยังหายไม่สนิท แม่ใช้มือที่เต็มไปด้วยบาดแผลนี้ รับจ้างซักผ้าเพื่อส่งเสียเขาเรียนจนจบมหาวิทยาลัย เพราะสองมือของแม่นี้ที่ทำให้เขาได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เมื่อเขาล้างมือให้แม่เขาเสร็จ เขาก็ทำการซักผ้ากองโตของลูกค้าแทนแม่ ค่ำวันนั้นสองแม่ลูกต่างย้อนอดีตเรื่องแล้วเรื่องเล่าเป็นเวลานาน วันรุ่งขึ้น บวรวิทย์ก็ได้เดินทางไปพบผู้จัดการใหญ่ตามที่นัดไว้ เมื่อผู้จัดการใหญ่เห็นดวงตาที่บวมปูดของบวรวิทย์ ก็เลยถามขึ้นว่า เกิดอะไรขึ้นกับคุณ หรือผมได้ล้างมือให้คุณแม่ และได้ซักผ้าของลูกค้าที่แม่ซักค้างไว้จนเสร็จ ไหนคุณลองเล่าความรู้สึกของคุณให้ผมฟังได้ไหม ผมเข้าใจคำว่าสำนึกในบุญคุณ เพราะหากไม่มีแม่ผมคงไม่มีวันนี้เมื่อผมได้ทำงานของแม่ ผมจึงได้รู้ว่าแม่ลำบาก เพียงใดผมรู้ความรักความผูกพันในครอบครัวเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก เมื่อผู้จัดการใหญ่ได้ฟังก็เอ่ยขึ้นว่า ผมต้องการผู้จัดการที่รู้จักบุญคุณคน เข้าใจความทุกข์ของคนอื่น ไม่ใช่คนที่เห็นเงินเป็นพระเจ้า ยินดีด้วย คุณคือผู้จัดการของบริษัทของเรา จากเรื่องที่เล่ามานี้ทำให้เราเห็นว่าไม่ว่าจะยุคสมัยไหน ก็มีลูกที่ไม่เคยสำนึกถึงความยากลำบากของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ในวันครบรอบวันเกิดของตัวเองแทนที่จะกอดพ่อแม่ขอบคุณพ่อแม่สักคำที่เป็นผู้มอบชีวิตให้ แต่กลับเอาเวลาไปฉลองสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูง กินดื่มอย่างหนำใจ จนลืมไปว่าหัวใจสำคัญของวันคล้ายวันเกิดมันคืออะไร ส่วนคนที่เรียนจบได้ดิบได้ดี จะมีสักกี่คนที่เข้าใจแก่นแท้ของความสำเร็จว่าทั้งหมดนี้มันมาจากน้ำพัก น้ำแรงของผู้ส่งเสีย นั่นคือพ่อแม่ แต่กลับชื่นชมและหลงตนว่าเราเก่งว่าเราอดทน จึงเรียนจบปริญญาได้สำหรับลูกคนไหน ที่วันนี้ก้าวเดินไปถึงความฝัน แต่ยังไม่ลืมพระคุณของผู้ที่อยู่ข้างหลัง คอยผลักดัน จนทำให้เราประสบความสำเร็จได้ อย่างที่เห็นในทุกวันนี้ ก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าแม่คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา การสำนึกในบุญคุณของแม่ และการแสดงความรักต่อแม่ไม่ควรรอจนถึงวันพิเศษใดๆ แต่ควรทำทุกวัน เพราะความรักของแม่นั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมดสิ้น